ครับก็ มาบ้านเสี่ยเบียร์ก็ไม่เคยมีอะไรธรรมดานะฮะ นี่เขาก็พามาดูแปลงพันธุ์อ้อยเขาอีกแล้ว เมื่อกี้ผมตอบคำถามไปแล้วนะครับผิดทุกข้อผิดทุกพันธุ์
นี่
เอ้าเสี่ยโอแนะนำหน่อยครับ ไหนพันธุ์แรก
ไหน
มันนู่นนู่น
เอาไล่มาตั้งแต่แถวนู้นเลย
เอา
โหได้อ้อยข้อตานะครับแต่ปลูกมาจากต่อตาเดียวนะครับ ดูดูการแตกกอดิ่
อันนี้หนึ่งสี่สี
โหมันแตกกอได้มันจริงๆลำเท่ากับเท่าขวด พันอ้อยหนึ่งสี่สี่ตัวหน้ามันคืออะไร
หนึ่งสี่สี่
เอช ซี บี เหรอ
มันมันไปหาเจออยู่หรอกจำไม่ได้
เออ กดในนั่นน่ะเจอเนี่ยสองแถว
โอเคครับ
ซีซี
เนี้ยหนึ่งสี่สี่
หนึ่งซีซี
สองแถว
อายุเท่าไหร่เนี่ย สองสามเดือน
จดไว้อยู่จดไว้อยู่ใน
ปลูกประมาณช่วงไหนเนี่ยโอ้ยเสี่ยเบียร์ประมาณพฤศจิกาหรือเปล่าที่เห็นว่าทำอ้อยเข้าตานั่นหรือเปล่า
ที่ไปนครสวรรค์มา จดไว้อยู่
อ่าหนึ่งซีซี
ใช่อันนี้สามศูนย์เจ็ด
นี่ลำสวยมาก อ่านี่ไง
สามศูนย์เจ็ด
นี่เลยเม็ดขนุน
ใช่ไม่ขนุน
เพิ่งเคยเห็นหน้าตาเธอนะเนี่ยเม็ดขนุน
ไม่ขนุน
อันนี้เคเอฟาสโก
โอ้สวยนะเนี่ย
อันนี้ เค สิบเอ็ด
เม็ดขนุนนะครับเนี่ยทรงใบเป็นอย่างนี้หูใบนะครับเราก็สังเกตดู
อันนี้อันนี้ เค สิบเอ็ดฟาสโกครับ
เค สิบเอ็ด
นี่คือ เค สิบเอ็ด นะครับ เค สิบเอ็ด คัด
อ่าลำใหญ่ลำใหญ่
นะ เราใช้พันธุกรรมที่ลำใหญ่มาปลูกเพื่อเอาพันธุ์นะครับก็โอ้ไม่ธรรมดานะ
เอาขวดน้ำขวดน้ำ
ดูหน่อขึ้นมาเนี่ยดูเทียบกับขวดน้ำนะฮะเนี่ย เค สิบเอ็ด เนี่ยหลายคนบ่นว่ามันจะเป็นลำเล็กนะครับ ก็เขาก็เน้นที่เรื่องของพันธุกรรมนะครับ ถ้าพันธุกรรมดีเนี่ยต้นมันก็จะดีนะครับ เค สิบเอ็ด นี่ก็เป็นตัวเลือกน่าจะได้อยู่อีกพันหนึ่งนะแต่ต้องคัดพัน
อันนี้ศูนย์เจ็ดแปดสามศูนย์เจ็ดแปดสาม
ศูนย์เจ็ดแปดสาม แปดแปดก็ซองอยู่ไหนแล้วไม่มีเหรอ
ไปแล้ว
ไปแล้ว
นู่นข้างข้างบ้านข้าง
แน่ครับแปลงพันธุ์อ้อยนะสี่ห้าพัน ก็คือนี่ก็เป็นตัวอย่างที่ดีนะครับก็ทำพันธุ์อ้อยแยกไว้นะครับ
ต้องต้องหนึ่งอยู่ในไร่แล้วห้าไร่
ตองหนึ่งก็ไปลงแล้ว
ห้าไร่
แต่ว่าทองทองหยอดเนี่ย
เออเป็นขนุน
เป็นขนุน น่าสนใจนะอืม โอเคนะครับนี่พันอ้อย
นี่มามาดูตรงนี้จะสวย
สะสมเยอะมีหลายอย่างจริงนะ แต่นี่มันสวยดูมันแตกกอชอบมันแตกกอแบบสม่ำเสมอดีกว่า
หนึ่งหนึ่งสี่สี่หนึ่งสี่สี่เขาว่ามันไม่เป็นแค่ดำนะ
มันก็พันธุกรรมมันดีภูมิต้านทานมันดีสภาพแวดล้อมดี ก็ไม่เป็นไร จริงๆขอนแก่นที่เป็นบางทีพันอ้อยมันนานแล้วเพี้ยนแล้ว โหดูสวยไหมเนี่ย โอ้ยโอเคครับนี่ก็คือพันอ้อย
หนึ่งสี่สี่
หนึ่งซีซีนะครับ ก็สนใจก็
ที่วังท่าช้างเขาถ้ำ
มาที่เขาถ้ำวังท่าช้างนะครับไร่สี่เบียร์นะครับมาดูได้นะ มาขอแบ่งกันไปนะครับขอซื้อแบ่งกันไปเพาะนะแล้วก็ไปเพาะ ปลูกทำพันธุ์ขยายนะครับ แต่ว่าจะมาซื้อสิบตัน <laughs> สิบตันคงจะไม่มีขายนะครับ
ปีหน้าปีหน้า
ปีหน้านะครับตอนนี้ก็คือเอาไปทำเป็นอ้อยข้อตาแล้วก็เพาะปลูกแบบนี้ครับ เสี่ยเบียร์ก็กับเสี่ยโอเนี่ยเขาก็จะสไตล์นี่นะพันอ้อยเขาเนี่ยเขาจะเพาะข้อตาไว้หลังบ้านเขาแบบนี้แหละครับ สุดยอดครับผม ได้ฉีดซิลิคอนไหมเนี่ย ยังไม่ได้ฉีดเหรอ
ใส่หกสามหกไว้
หกสามหก
ดำดำหกสามหก
โอเคครับโอ้ เอ๊ ชอบเลยดูมีดูมีอนาคตเนี่ย
เห็นเห็นเห็นตรงแล้วมันโอเคนะ
เออ เห็นทรงแล้วแน่นอนดูเม็ดขนุนเนี่ย
เพราะว่าไปเห็นที่แปลงจริงแล้ว
เหรอ
เดินเข้าไปหาเลย
อ๋อตอนมันโตนะ
ใช่ไปเห็นที่แปลงเขาแล้วเดินเข้าไปหาเลย
อืม
เห็นแต่ไกลเลย
ประมาณธันวาเสียเบียร์ผมว่าจะธันวาจะธันวาหรือเปล่า
เนี่ย
สามสี่เดือนเนี่ยอันเนี้ยไม่ใช่อายุมันอะถ้ามันย่างป้องขึ้นมาเนี่ย
ใช่ใช่ประมาณสี่เดือน
สี่เดือนนี่ก็โอ้โหถ้า ถ้าในไร่เนี่ยอ้อยในไร่เป็นอย่างนี้หมดเนี่ยมันโอ้โหมันไร่เลยสามสิบตันเนี่ยมันต้อง ถ้าไร่อ้อยจะสามสิบตันต่อไร่เนี่ยมันต้องฟอร์มอย่างนี้
สี่เดือน สี่ห้าเดือนต้องเป็นอย่างนี้แล้ว
<laughs> มันต้องฟอร์มมาอย่างนี้ โอ้โหแล้วนี่อะไรล่ะปัจจัยอะไรก็ใส่เข้าไปสิเนี่ยบอกมีน้ำทำแปลงใหญ่กว่านี้ไม่ได้ยังไง อันนี้พื้นที่งานหนึ่งเนี่ยยังกล้าประเมินเลยว่าจะได้ประมาณแปดตัน หนึ่งไร่มีสี่งานนะ <laughs> โอเคครับนี่ก็ให้ดูว่าหนึ่งอ้อยข้อตานะครับเราควรจะทำแปลงพันธุ์แยกต่างหากนะครับ อีกอันหนึ่งที่ผมอยากให้ดูแล้วก็ ใช้หัวใจดูด้วยเนี่ยก็คือเนี่ยแหละ ขนาดเราทำแบบนี้เรายังประเมินว่าอ้อยมันจะได้ผลผลิตสูงเลยนะ ถ้าเราทำเยอะขึ้นมาแล้วก็เพิ่มคอร์สเข้าไปฮะ input output เนี่ยต้องเพิ่มเข้าไปแล้วต้องไม่ขาดทุนนะ มันก็ต้องได้แบบนี้เนี่ยทางงานนะครับเนี่ย ถ้าถ้าอ้อยแบบนี้ สภาพฟอร์มแบบนี้ยืนยันเลย ยี่สิบตันเห็นแน่
อ๋อเมตรละโลครับ
<laughs> สุดยอดนะฮะ
เมตรละหนึ่งโล
เม็ดขนุนนี่แหม
<laughs>
ไม่ธรรมดาเนี่ย น่าสนใจน่าสนใจ โอเคครับผม คลิปนี้ก็ ก็จบแค่นี้ก่อนนะครับก็คือวันนี้ได้หลายคลิปเลยนะครับ ทั้งเปรียบเทียบซิลิคอน ในการผ่ากอกับซิลิคอนกับไม่ได้ใช้นะครับแล้วก็แปลงผ่ากอกับไม่ผ่ากอนะครับ แล้วก็มาจบด้วยแปลงพันธุ์อ้อยเนี่ยนะครับ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับทุกท่านที่เข้ามาดูบ้างนะครับก็คือ อันนี้อาจจะไม่ใช่ความรู้ที่ร้อยเปอร์เซ็นต์ในวิชาการนะครับก็คือจากหน้าแปลงด้วยแล้วก็อะไรด้วยแต่เชื่อว่า ก็มีหลักวิชาการพอสมควรแหละนะ ไม่ใช่ว่าจะแบบมั่วนะ หลายท่านเนี่ยดูในคอมเมนต์อาจจะแบบ งงกับบรรยายทำไมแบบนี้ยังก็ เราไม่ได้ว่าจะบรรยายให้ในในให้นักเรียนฟังนะครับเราบรรยายในภาพจริงให้ชาวไร่อ้อยนั่นแหละเขาฟังเขาก็จะเข้าใจ โอเคครับผม เอ๊ะสวยจริงอันนี้เลยเนี่ยหนึ่งงานเนี่ย แปดตันผ่านนะ เนี่ย สุดยอดเลย
เดินเข้ามาเลย